นี่คือตลาดโบ๊เบ๊นะครับทุกคน เสาร์วันเสาร์ครับผม ตลาดเช้าก็เริ่มเก็บกันแล้วนะครับเริ่มเก็บกันแล้ว เก้าโมง สิบยี่สิบนาทีก็เริ่มเก็บไล่แล้วครับเริ่มไล่แล้ว ฝั่งนี้จะเป็นที่ขึ้นรถเมล์นะครับ จะเหลือแค่ตลาดอยู่ข้างในนะครับ ข้างในตึก ตั้งตรงทางเดินไม่มีแล้ว เริ่มเก็บแล้วไล่แล้วครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มเสื้อกันหนาวก็เริ่มมาแล้วครับ เนี่ยรอขึ้นรถเมล์ตรงนี้ครับ ขึ้นแท็กซี่ก็ขึ้นตรงนี้ หรือจะไปขึ้นเรือก็ได้ครับฝั่งนู้นหน้าตึก เดิน ทะลุฝั่งนู้นก็ ขึ้นเรือได้ครับ ไปประตูน้ำ อาจจะประมาณนี้นะครับเช้าวันเสาร์ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้า ถ่ายให้ดูใหม่ครับ สวัสดีครับ